ปากกา ปากกา ทุกคนค่ะสวัสดีด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะ อ่า <coughs> ไลฟ์สดลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ค่ะค่ำคืนนี้เราจะอยู่ด้วยกันแบบยาวๆเลยไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอติมด้วยนะคะลาวพัฒนายอมรับเลยนะคะว่าย้อนไปเมื่อสองสามงวดที่ผ่านมาอาจจะอาจจะโซซัสโซเซนิดนึงต้องขอประทานอภัยแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาแก้มือกันเนาะคุณผู้ชมโอเคไหมนะคะเดี๋ยวเรามาแก้มือกันสำหรับลาวพัฒนานะคะว่าตัวเลขวันนี้ที่ไอติมจะให้เนี่ยเป็นตัวเลขอะไรยังไงบ้างนะโอเคทุกคนฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ไอติมด้วยขอคนละหนึ่งแชร์ในการ <coughs> ใน <coughs> ในการ ในการกดติดตามกันแล้วก็ในการกดแชร์กันนะคะทุกคนค่ะส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันวันนี้อ่าสำหรับใครที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะซื้อหวยยังไม่ค่อยถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะไอติมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเช่นเดียวกันนะคะเรามาอยู่ด้วยกันขอบคุณสำหรับทุกคนที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนขอบคุณที่ทุกคนเข้าใจคำว่าหวยหวยมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนค่ะใครที่เข้ามาแล้วไอติมขอคนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ไอติมแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะฝากคอมเมนต์ว่ารวยให้หน่อยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไอติมจะดึงเข้าบ้านหนูแดงโอเคไหมนะคะดึงเข้าบ้านหนูแดงกันเนาะ ดึงเข้าบ้านหนูแดงหนูใจกันนะคะทุกคนค่ะนะฮะ หนูแดงนะคะสวัสดีทั้งเก้าสิบคนดูด้วยค่ะทุกคนอ่ะทุกคนพิมพ์ว่ารวยไอติมขออนุญาต qualify ขออนุญาตเรียกคนที่พิมพ์ว่ารวยให้สักนิดนึงนะคะวันนี้เดี๋ยวอาจจะมาบอกในส่วนของตัวรูดเนาะตัวรูดของเราว่ามันมีตัวไหนยังไง นะคะ รูด แล้วก็ตัวตัวอ่าตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะรวมแล้วก็ตัวเน้น นะคะแล้วก็สามตัว สามตัวนะคะอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวไอติมขอขอทุกคนส่งกำลังใจให้ไอติมก่อน ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ว่ารวย นะคะ ให้น้องติมสักนิดหนึ่งทุกคน นะ มีไหมเอ่ยมีไหมคะทุกคนคะฝากฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยคำว่ารวยนะคะทุกคนพิมพ์ว่ารวยรวยรวยนะคะทุกคนค่ะ อ่าคนละหนึ่งรวยเท่านั้นนะวันนี้ขอคนละหนึ่งรวย นะคะ อ่ะทุกคน ทุกคนโอ้ยทุกคนขาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย อ่าหนึ่งร้อยหกสิบคนดู อ่ะทุกคนคอมเมนต์ว่ารวยนะทุกคนอ่า <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแอดมินดึงเข้าบ้านหนูแดงกันทุกคนค่ะไอติมฝากแบบว่าไปไปบอกเขาให้หน่อยนะคะว่าอ่ามาจากน้องไอติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทุกคนตัวเลขตัวเลขแรกนะคะตัวเลขแรกของเราวันนี้นะไอติมอยากให้ทุกคนรูดศูนย์วันนี้ นะคะทุกคนไอติมอยากให้ทุกคนรูดศูนย์ นะคะไอติมอยากให้ทุกคนรูดศูนย์วันนี้ใครที่เป็นสายรูดสายวิ่งนะ ใครที่เป็นสายรูดสายวิ่งนะคะวันนี้รูดศูนย์วิ่งศูนย์นะคะไอติมคาดการว่านะคะแต่ยังไม่ได้การันตีว่าอุ้ยมันจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่อย่างไรนะคะเพราะว่า สองสามงวดที่ผ่านมาก็ทำให้ทุกคนผิดหวังกันมาก็เยอะอยู่นะคะบทมันจะเข้าเข้าเลยบทมันจะเข้าเข้าต่อเนื่องนะคะงวดสองงวดสามงวดติดอะไรอย่างเงี้ยบทมันจะหลุดเราก็เราก็น้อมรับตรงนี้ไปนะคะทุกคนค่ะน้อมรับว่าเอ้ยมันมันมันไม่มานะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะคะอ่ะวันนี้แก้มือกัน วันนี้แก้มือนะทุกคนนะคะวันนี้เป็นรอบแก้มือ นะคะวันนี้เป็นรอบแก้มือกันอ่า <coughs> แม่แม่ อ่าไอติมอยากให้ทุกคนพิมพ์ว่ารวยไว้ก่อนนะคะไอติมฝากบ้านหนูแดงด้วยทุกคนค่ะไปซื้อบ้านหนูแดงจะรูดศูนย์ไว้ตัวเดียวก็ได้หรือจะซื้อตัวเจาะสำหรับใครที่ที่งบน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะอ่ะศูนย์แรกของเราทุกคนค่ะศูนย์แรกของเราก็คือจะเป็นศูนย์ทุกคนพิมพ์ว่ารวยไว้เลยนะ ศูนย์แปด นะคะศูนย์แรกของเราคือศูนย์แปด <coughs> นะฮะ ศูนย์แรกของเราคือศูนย์แปดค่ะคุณผู้ชมค่ะ นะคะศูนย์ที่สองก็คือเบิ้ลนะทุกคน ศูนย์ศูนย์ อาจจะมีเบิ้ลบ้างวันนี้ไอติมชอบเบิ้ล นะคะอาจจะเบิ้ล นะคะ อาจจะเบิ้ล มีโอกาสมาเบิ้ลนะคะวันนี้แต่ไม่รู้นะเพราะว่าส่วนตัวไอติมไอติมชอบก็คือชอบศูนย์ศูนย์นะคะแล้วก็ตัวที่สามของเรานะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวศูนย์เก้านะคะอ่ะทุกคนพิมพ์พิมพ์คำว่าตัวเน้นมาให้หน่อยพิมพ์คำว่าเน้นให้หน่อยค่ะ ใครอยากได้ตัวเน้นบ้างเดี๋ยวไอติมขออนุญาตบอกตัวเน้นกันสักนิดนึงนิดเดียวนะคะ พิมพ์คำว่าเน้นมาให้หน่อยนะคะคำว่าเน้นนี่แหละนะคะทุกคนใครที่อยากส่งกำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้เดี๋ยวเราจะมา motivate กันดูสักนิดนึงนะคะในเรื่องของตัวเลขนะคะเออมาบิวกันสักนิดนึงสินะคะศูนย์ที่จะเป็นตัวเน้นให้กับเราวันนี้ทุกคนขาฟังนะไอติมฝากก่อนทุกคนพิมพ์ว่าเน้นให้หน่อย ทุกคนพิมพ์ว่าเน้นให้ก่อนนะคะเดี๋ยวติมจะไปตัวเน้นให้ โอเคไหมคะเดี๋ยวน้องติมจะไปตัวเน้นให้เลย น้องติมจะไปตัวเน้นให้นะคะพิมพ์ว่าเน้นมาให้ติมก่อนนะคะเน้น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 นะคะทุกคนเดี๋ยวฝากบ้านหนูแดงด้วยทุกคนค่ะไอติมรบกวนนิดนึงนะคะถ้าถ้าถ้าไม่เหนือบากกว่าแรงมากถ้าไม่ถ้าไม่ลำบากมากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะไอติมฝากรบกวนไปที่บ้านหนูแดงให้หน่อยแล้วก็บอกว่ามาจากไลฟ์สดของอาจารย์ไอติมนะคะแล้วก็ไปอุดหนุนเขาคนละห้าบาทสิบบาทอะไรประมาณนี้นะคะให้เขาได้พอได้มีกำลังใจในการที่ที่จะได้ในส่วนของของตัวเลขนะคะอ๋อได้ในส่วนของลูกค้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าสำหรับใครที่เป็นนักลุ้นโชคเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะสำหรับลาวพัฒนาหรือจะเป็นในส่วนของรัฐบาลไทยในวันพรุ่งนี้ไอติมฝากบ้านหนูแดงไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจกับทุกคนนะคะไอติมรบกวนถือว่าเป็นการรบกวนกันนะคะอาจจะดูเป็นการรบกวนนะคะทุกคนค่ะเข้าไปบอกบ้านหนูแดงว่า มาจากไลฟ์สดอาจารย์ไอติม เออมาจากไลฟ์สดอาจารย์ไอติมอ่ะทุกคนเคาะคำว่าเน้นมาให้ก่อนทุกคนค่ะไอติมขอเดี๋ยวนะขออนุญาต recheck ทุกคนแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้น้องแอดมินน้องแอดน้องแอดมินหลังบ้านทำงานกันหนักมากกำลังกำลังกำลังดึงทุกคนเข้าไปบ้านหนูบ้านหนูแดงกัน นะคะกำลังดึงทุกคนเข้าไปบ้านหนูแดงกันนะคะให้พิมพ์ว่าเน้นให้พิมพ์ว่ารวยไว้เลยนะคะจะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะเดี๋ยวน้องแอดมินดึงให้ตอนนี้สี่สิบเก้าคอมเมนต์เดี๋ยวติมขออนุญาตปล่อยตัวเน้นให้หลังจาก หลังจากอะไรคะหลังจากนึครบแตะหนึ่งร้อยคอมเมนต์เออครบแตะหนึ่งร้อยคอมเมนต์โอเคไหมคะ โอเคไหม ตอนนี้ห้าสิบสองคอมเมนต์แล้วทุกคนพิมพ์ว่าเน้นๆให้หน่อย พิมพ์ว่าเน้นๆให้หน่อยค่ะทุกคนค่ะวันนี้เน้นนะทุกคน วันนี้เน้นนะอยากให้ทุกคนเน้นเน้นเน้นด้วยกันนะคะตอนนี้จะหกสิบละจะหกสิบคอมเมนต์แล้วทุกคนค่ะเน้นตัวเน้นค่ะโอเคได้เลยสบายดีพี่น้องลาวสบายดีนะคะยินดีต้อนรับเด้อพี่น้องลาวพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งโค้ง นะคะ สบายดีนะคะโดนมิจฉาชีพยึดค่ะคุณวิมลนะคะคุณคุณคุณวิมลขาคุณวิมลทักเข้ามาที่เพจอีกรอบหนึ่งได้เลยค่ะเพราะว่ากลุ่มนั้นน่าจะโดนมิจฉาชีพ ลงไปละเพราะว่าในในในเครื่องของไอติมหายไปละกลุ่มนั้นนะคะไอติมไม่ได้อยู่ในกลุ่มแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นคือใครที่อ่าเคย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 เข้ากลุ่มเนาะ เออ โอเคคุณวิมลนะคะคุณวิมลคุณคุณคุณวิมลทักมาได้เลยนะเพราะว่ามิจฉาชีพน่าจะน่าน่าจะเตะติมออกเพราะว่าคือติมไม่ติมติมไม่มีกลุ่มแล้วว่าตอนนั้นน่ะ นะคะตอนแรกก็มีอยู่เดือนที่แล้วมีแต่ว่ามันหายไปเลยเพราะว่ามิจฉาชีพมันแรงมากมันเข้าไปยึดกลุ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะตัวเน้นของเราทุกคนค่ะนะคะตัวเน้นของเรานะ เน้นตัวนี้ โอเคไหม โอเคไหมคะ นี่ อ่ะทุกคนแคปหน้าจอ วันนี้ไอติมเคาะศูนย์ให้วันนี้ชอบมากๆคือศูนย์นะคะทุกคนค่ะคอมเมนต์ใครที่เห็นตัวเลขแล้วพิมพ์ว่ารวยให้หน่อย ชอบมากเลยศูนย์นะคะวันนี้ไอติมคิดว่าศูนย์มันมีวันนี้เป็นวันแก้มือนะทุกคนนะคะ ใครที่ ใครที่เจ็บกับไอติมมาแล้วสองสามงวดที่ผ่านมาวันนี้ต้องเบาๆนะ สัญญากันต้องเบาๆนะคะทุกคนค่ะโอเคไหมวันนี้เป็นวันแก้มือแต่ว่าแก้มือกันเบาๆก่อนนะคะ คือคือเลขของไอติมอะแนวทางของไอติมอะแม้กระทั่งตัวไอติมเองก็ตามตัวเองเหมือนกัน นะคะให้แล้วก็ซื้อซื้อซื้อเลขของไอติมนี่แหละนะคะไม่เคยไปไปตามของใครเลยนะคะ เอ่อ ถ้ามันมาเนี่ยทุกคนสังเกตมาเนี่ยมันมันมาแบบรัวรัวรัวเลยสามงวดห้างวดติดเลย แต่ถ้ามันไม่มาเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นสภาพนี้นะคะเออไอติมเข้าใจสัจธรรมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า สองสามงวดที่ผ่านมานะคะ สองสามงวดที่ผ่านมาขอให้อาจารย์อธิบายหน่อยค่ะเนื่องจากเราจ่ายเงินเข้ากลุ่มคุณวิมลคุณวิมลทักมาในในแชทเพจได้เลยนะคะไอติมบอกไปแล้วนะคะว่าเพจอ่ากลุ่มกลุ่มมันโดนมิจฉาชีพยึดไปนะคะกลุ่มที่คุณวิมลน่าจะอยู่ในกลุ่มนั้นก็น่าน่าจะโดนอ่าไอติมโดนเตะออกอะไรอย่างเงี้ยมิจฉาชีพมันยึดกลุ่มทักมาได้เลยค่ะนะคะทักมาได้เลยบอกว่าอยู่อยู่ในกลุ่มแล้วโดนโดนเตะออกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเออก็ทักทักมาหาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะได้ดึงเข้ากลุ่มใหม่ที่เป็นกลุ่มปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินดึงเข้าอีกรอบนึงโอเคนะคะไม่มีปัญหานะคะ สองสามรอบที่ผ่านมามันอาจจะหลุดไปนะคะหลายๆหลายๆรอบละนะคะเออสองสามงวดที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นวันนี้ให้คุณเบาๆนะคะเบาๆก่อนถ้าวันนี้มันเข้าพรุ่งอ่าในรอบถัดไปค่อยจัดเต็มเพราะว่าของของไอติมถ้ามันเข้ามันเข้าสองงวดสามงวดติดถ้าถ้ามันหลุดวันนี้ก็ให้ทุกคนเปิดใจเบาๆก่อนโอเคไหมนะคะอ่ะทุกคนแคปหน้าจอแล้วทุกคนค่ะแคปหน้าจอแล้วพิมพ์ว่ารวยให้หน่อยฝากบ้านหนูแดงด้วยนะคะทุกคนค่ะจะรบกวนตรงนี้นิดนึงนะคะกราบทุกคนก่อน นะคะเข้าไปแล้วบอกว่ามาจากน้องติมมาจากไลฟ์สดของอาจารย์ไอติมให้หน่อยนะคะมาจากไลฟ์สดของอาจารย์ไอติมให้หน่อยไอติมขอบพระคุณมากๆเลยนะคะให้เครดิตนะคะ ให้หน่อย โอเคค่ะนะคะโอเคอ่ะทุกคนเข้าไปน้องหนูแดงที่ลิงก์ด้านล่างนะหรือไม่ก็เดี๋ยวน้องแอดมินอ่าทักหานะคะคุณศิลาพรตรงนี้เลยนะคะแล้วก็บอกว่ามาจากมาจากอาจารย์ไอติมให้หน่อยนะคะโอเคเอาวันนี้นะคะวันนี้นะให้แล้วนะคะสำหรับแนวทางขอให้ทุกคนโชคดีนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับแนวทางวันนี้รูดศูนย์เจาะศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเน้นเน้นวัดดวงคือศูนย์หกนะคะวันนี้ชอบศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หกแล้วก็เก้าศูนย์หกวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะล่ำลาล่ำลาสวัสดีค่ะ